สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนา เอ้ย หวย เอ่อ เล่นทั้งวันนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันลาวเช้าดาวปกคืนนี้นะคะ จะมีสองแผ่นสองหน้านะคะ ทุกคนแอดก็ไม่ได้เก็บสถิติให้นะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางไปได้ไหมนะคะ ไปไม่ได้ก็สลับสับเปลี่ยนกันเล่นได้เลยนะคะ สามแนวทางแนวทางไหนเดินดีนะคะ ทุกคนจัดแนวทางนั้นได้เลยนะคะ ถ้าแนวทางเอ่อลาวเช้าเดินดีก็เอาไปเล่นเล่นทั้งวันได้ ถ้าเล่นทั้งวันมาเดินดีลาวเช้าก็สลับสับเปลี่ยนกันได้นะคะ แนวทางหวยไม่มี ลิมิตค่ะ ไปได้ทุกแนวทางนะคะ ไม่มีตายตัวเลยนะคะ ทุกคนท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ เอาเอาไปหมานเฮงปังกันค่ะ ทุกคนมาดูนะคะ สี่ลาวเช้าของเรานะคะ เจ็ดแปดเก้า นะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม แปดห้า แปดสี่ แปดสาม เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม นะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางรวมนะคะ รวมเลยทุกคนนะคะ ลาวเช้ามีอะไรบ้างนะคะ มีประตูชัยสันติภาพประชาชนแล้วก็ลาวเอ็กนะคะ ทุกคน พอปังกันไหมเนาะ พอหมานกันไหมนะคะ หวยก็ออกโหดเหลือเกินนะคะ แต่ละวี่แต่ละวันนะคะ บางท่านก็เล่นจนชินแล้วนะคะ อ่า ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ไปอย่างมีสตินะคะ ทุกคน เอาที่ตัวเองไว้นะคะ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ช่องแอดมีหลากหลายแนวทางนะคะ ทั้งหวยไทย หวยหุ้นนะคะ หวยหุ้นนี่จะเป็นรวมๆแบบพวกนี้ให้นะคะ แล้วก็ลาวพัฒนา หวยฮานอยนะคะ ฮานอยก็จะมีของแอดของหลานนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูวิเคราะห์ดูเยอะๆนะคะ เพราะว่าหวยมันก็นี่แหละค่ะทุกคน แต่ส่วนมากจะรูดเอานะคะ สายรูดจะรอดค่ะทุกคน โอ้ย ไปตัวเจาะกินเขายากค่ะ สายหุ้นนี่เล่นฉลาดนี่ได้เลยค่ะทุกคน รูดแล้วรอดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แม่นความเพิ่นเด้ รูดสองตัวสามตัวไปรูดค่ะ รอเด้ง ช่วงนี้แอดยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ตั้งแต่ปีใหม่ ยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ก็มีแอบไปบ้างนะคะ ก็มีไปบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ไอ้นี่นะคะ ไปสองหวยสามหวยแล้วก็ปะหยุดนะคะ พักนะคะ ไม่ค่อยได้เฝ้านะคะ รอมีอารมณ์ก่อนค่ะ รอมีอารมณ์ก่อนค่ะ ไปสองหวยสามหวยแล้วก็หยุดนะคะ พอได้ค่าปลาท่งปลาทูแล้วก็พักนะคะ ทุกคนก็ต้องไปอย่างนี้แหละเนาะ ฉลาดไปนะคะ เอามาดูดาวปกคืนนี้นะคะ ดาวปกเมื่อคืนนี้ก็ตายแอดแลดนะคะ หวยออกโหดแท้เหมือน แอดละอยากรู้นะคะ ว่าหวยออกอะไรนะคะ เอาแบบว่าตัวเดียวจริงๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ตัวเดียวจริงๆเลยนะคะ ทุกคน เอานะคะ มาดูนะคะ ดาวปกคืนนี้นะคะแอดยังอยู่ที่สามสี่ห้านะคะ สูตรแอดยังอยู่ที่ตัวเดิมเมื่อคืนนี้แอดตายนะคะ ก็ลองดูนะคะ ไปเทียบกับสูตรที่ เอฟ ซี ชอบดูนะคะ ว่าจะพอไปกันได้ไหมจะชนกันไหมนะคะ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ อ่ะ ลองดูค่ะทุกคน สี่แปดศูนย์ห้าเก้าหกสามนะคะ สี่แปดศูนย์ห้าเก้าหกสาม เอาไปหมาน เอาไปหิง เอาไปปังกันเด้อฮวยหวยเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวกินน้ำกันแล้วบ่ บ่แม่นเก่งกันแต่หวยลาวเฮ้ย บ่แม่นค่าแต่เก่งหวยลาวบ่กินข้าวกินน้ำเด้อจ้ะ ก็ขอให้หมานทุกหวยนะคะ หมานทุกหวย หวยใดก็ดี หิวน้ำ อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ อันนี้เล่นได้ทุกหวยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ทุกคนตายแล้ว เลอะอีกแล้ว ไอ้นี่ทุกหวยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยค่ะทุกคน อ้าวเด่นนะคะห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะคะหกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะห้าเจ็ดสามนะคะหกเก้าสองสี่นะคะห้าเจ็ดสาม หกเก้าสองสี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกสี่ ห้าสามเจ็ด ห้าสามสี่ สองหกเจ็ด สองหกสี่ สองสามเจ็ด สองสามสี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะเผื่อท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ ค่าสมุดปากกาก็ตามนี้เลยนะคะ เอาเลขทูบนะคะ เลขทูบไม่ได้เขียนให้อ่ะช่างมันเถอะอ่าเลขทูบทุกคนก็คงดูกันแล้วนะคะ ถ้าเห็นก็ขอให้มาให้เฮงให้ปังนะคะ ไม่รู้นะคะ ไม่รู้กาแฟจะพาเข้าป่าเข้าดงไหมนะคะ น้องกาแฟนะคะ ถ้าไม่มาน้องกาแฟก็จะไม่ได้ไปอยู่วัดนะคะ เป็นยังไงกันเนาะ ลาวพัฒนานะคะ ฮานอยก็ดีลาวพัฒนาก็ดีนะคะ ไม่มาน้องกาแฟก็คงได้ไปอยู่วัดนะคะ ใครไปเจอก็ให้ข้าวให้น้ำน้องหน่อยนะคะ พระถามบอกว่ามาอยู่ทำไมไม่อยู่วัดนะคะ ช่วยแจ้งให้น้องกาแฟหน่อยนะคะ บอกว่ามันพาแม่มันอันเข้าป่าเข้าดงว่าซั่นเด้อ มันพาแม่มันนอนวัดว่าซั่นห่วยน้องกาแฟ น้องทะเพน้องทะเพเอ๊ะชอบเรียกมันทะเพ เหมือนคนเรียกไม่ชัด เอานี่ค่ะแคปเอาเลยค่ะทุกคนแคปเอาเลยเด้อ เอาอันนี้สำหรับท่านที่อยากสนับสนุนนะคะค่าสมุดปากกานะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะนี่สนับสนุนช่องนะคะเออเขาเอิ่นสนับสนุนช่องค่าสมุดปากกาเพิ่นว่า สนับสนุนนั่นแหละค่ะอุปกรณ์ อุปกรณ์คิดเลขนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนนะคะค่าอุปกรณ์คิดเลขก็ตามนี้เลยนะคะโอ้ยหลายๆท่านนะคะหลายๆท่านจัดมาไม่ไม่บอกไม่ไอ้นี่นะคะ โอ้ย อัน อันแจ้ง แจ้งแอดแหน่ก็ได้ค่ะ แจ้งแอดแหน่ก็ได้ แอดสนับสนุน เอ่อ ค่าสมุดปากกาไปเด้อว่าซั้นแค่นี้ก็ได้ค่ะ แอดก็สิได้ขอบคุณเนาะ จักเป็นไผเป็นไผแต่ละมื้อแต่ละวัน บางท่านนะคะก็จัดมาแบบไม่ออกไม่ออกสื่อนะคะ แอดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน ไม่ว่าใครก็ดีเด้อค่ะ ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ บุญผลาเนาะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนี่แหละค่ะ มีกินมีใช้นะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเลยนะคะ เอฟ ซี ช่องนี้นะคะ ทุกคนน่ารักกันทุกคนนะคะ เป็นจังไดเนาะเฮาค่ะ ใจตุ๊บๆต่อมๆ อัดคลิปไปด้วยนะคะ อัดคลิปไปด้วยลุ้นหวยลาวพัฒนาไปด้วยนะคะ จะลุ้นหวยลาวพัฒนา เอ้ย เก่งหวยลาวพัฒนาไปด้วยว่าซั่น ลุ้นหวยลาวว่าซั่น ลุ้นจังได๋หวยบ่ทันได้ออก โอ้ย หวยเก่งหวยแล้วเนาะค่ะ เอาหมานๆปังๆกันนะคะทุกคน หวยเฮงเป็นตาออกพี่บ้าพี่บอแท้เนาะบาดนี้ เป็นตาย้านแท้ค่ะ อ่า มาแล้วแปดนาทีแล้วแปดนาทีแล้ว สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แอดขออวยพรอวยชัยทุกท่านหมานเฮงปังเป็นแนวทางที่หมานที่เฮงที่ปังที่ดีเด้อ โอ้ ผื่นขึ้นเต็มหน้าเต็มนี่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ